สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะกล่อง box set ของเรื่องแมงมุมแล้วไงข้องใจเหรอคะนะครับผมมันเป็นบล็อกที่มาจากเล่ม EX เล่ม2นะครับพูดง่ายๆคือเป็นเล่มสุดท้ายของซีรีส์ทำเป็นบล็อกเพื่อที่จะใส่ได้ทั้งหมดนะครับของทั้งเรื่องนะครับผมก็รวมทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะตีไปประมาณสัก 18 เล่มนะเพราะมีเล่มพิเศษ 2 เล่มนะครับผมก็มาค่อยๆแกะแล้วกันนะครับผม โอ้ทิ่มมือนิดนึง นะครับ มาค่อยๆดูทีละนิดแล้วกัน ครับผมเปิดมาแล้ว โอ้ติดกระทั่งตรงนี้เลยนะ ครับผมอึ๊บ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 โอเค นะครับออกมา ค่อยออกมาช้าๆแล้วกัน นะครับผม โอ้แกะไม่ได้นะสงสัยต้องแกะหมดนะครับผมเพราะท่าทางจะฟิกมาแน่น โอเค ต้องระวังไม่งั้นจะไปกรีดกล่องนี่จะลำบากนะครับผม ได้ปะ ดันไม่ได้ สรุปต้องค่อยๆแกะนะ โอ้ยลำบาก อึ๊บ ต้องระวังนิดนึงถ้ามีดคมไปเดี๋ยวจะไปกรีดของสำคัญเรา โอเค นะครับผมเรียบร้อยแล้ว มาดูนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพแมงมุมมังกรแล้วก็จอมมารนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวของโซเฟียกับจอมมาร อันนี้ก็เป็นโซเฟียกับน้องแมงมุมนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องแมงมุมกับตัวน้องยักษ์นะ ทีนี้ ดูนะครับผมจากกล่องนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับมันเป็นแพ็คพิเศษระดับ2นะไม่ใช่ระดับที่แพงที่สุดนะเพราะระดับแพงที่สุดเนี่ยมันจะแถมภาพวาด แน่นอนนะครับว่าผมไม่เก็บภาพวาดเพราะไม่มีปัญญา เราก็เลยเอาบล็อกแล้วกันนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะค่อยๆแกะตรงนี้นะโอเคออกมาแล้ว นะครับผมคือให้ซองพลาสติกมาด้วยนะ ก็คือถ้าแกะดีๆเนี่ยซองพลาสติกก็จะไม่ขาด แต่คงจะยากนะค่อยๆขายไปนะครับผม วิธีแกะง่ายๆ โดยรวมบล็อกก็โอเคนะครับผม จะมียับที่มุมนิดนึงนะน่าจะมาจากการขนส่งหรือมาจากการผลิตนะอันนี้ก็ต้องทำใจระดับหนึ่ง มาตรฐานมันแค่นี้แหละครับโอเค อึ๊บ ไปไกล ค่อยๆนะครับผม เพราะว่า ถ้ามัน ไอ้นั่นใช่ไหม โอเคอย่างนี้ง่ายกว่านะ ทุลักทุเลนิดนึง เพราะพยายามจะเก็บซองไว้นะครับผมเราจะได้ กันฝุ่น ขอโทษนิดนึงนะครับ โอเค โอ้กว่าจะผ่านด่านได้อะเรียบร้อยแล้วครับบล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะ เปิดยังไงวะยังไม่ได้ดูเลยวิธีการเปิด นะครับ โอเคเจอแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เปิดป่ะโอเค ลุ้นๆโอ้ เฮ้ยเกือบสวยแล้วไหมล่ะต้องเปิดด้านนี้นะโอเคในเนี้ยก็จะมีอยู่แค่ EX เล่ม2เล่มเดียวนะครับแล้วก็กล่องเปล่าๆนะครับผม อึ๊บมาแล้วนะไม่มีอะไรนะครับผม ประมาณนี้นะครับเล่ม16ไม่ใช่สิเล่ม EX2 นะครับผมแมงมุมไงข้องใจเหรอคะนะครับผม ทีนี้ มาถึงไฮไลท์นะครับผมต้องบอกก่อนนะว่ามันเนี่ยมีคนรีวิวนะครับว่า บล็อกเนี่ยมันใส่ไม่พอคือไม่สามารถใส่ได้ครบทุกเล่มนะเราก็มาลองใส่ดูนะ ขอโทษนิดนึงนะ เรียงเล่มนะครับผม ดูซิมันจะพอป่ะ เพราะบางคนเขาบอกว่ามันใส่เผื่อใส่ขาดนะ ก็จะมีรายละเอียดนิดนึงนะที่ต้องมานั่งเอาบางอ่องเพราะบางกล่องเนี่ยมันจะอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะในกล่องนะครับเพราะว่ามันจะมีหลายเล่มใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นปกพิเศษนะเล่ม14ดูที่มันจะใส่ได้แค่ไหน โอเค เรียงเล่มนะ อ่ะไหนๆก็เรียงมาแล้วเราก็เรียงไปแบบนี้แล้วกัน ดูนี้มันจะพอป่ะลุ้นนะครับผมเพราะมีคนได้แล้วเขาบอกใส่ไม่พอนะ ซึ่งผมก็ว่ามีแนวโน้มว่าจะใส่ไม่พอนะ ทำใจนะครับว่าจะต้องมีเล่มหนึ่งอยู่ข้างนอกหรือเปล่า ฮึบเฮ้ย เงียบหนึ่งนะครับ คือ พอใส่ได้นะแต่ว่าจะต้องทำการโยกย้ายฟ้าดินนิดนึงนะครับก็คือ อันนี้นะครับ มาแกะเล่มพิเศษกันดีกว่า พอเราแกะเล่มพิเศษใช่ไหม ซึ่งเล่มพิเศษมีอะไรเดี๋ยวเราค่อยรีวิวทีหลังครับเอาตรงนี้ออก อ๋อเล่มพิเศษก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังแล้วกันเราก็จะมานะครับผมใส่ไปพร้อมปกนะ คับหน่อยนะครับแต่คิดว่าน่าจะพอดีนะ ใส่ได้นะครับผมแต่คับหน่อยนะ เรียกได้ว่า คับสุดๆอะใส่ได้แค่นี้ วิธีแก้นะครับผมสงสัยต้องใช้ไม้ตายอีกแล้ว พวกปกพิเศษนะครับผม ที่ปกติเนี่ยจะเก็บอยู่กับพวกนี้ใช่ไหมเราก็ถอดเก็บ ต้องถอดเก็บ เพราะว่าเมื่อกี้ผมดูแล้วมันแน่นไปนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นปกพิเศษอ๋ออันนี้อ๋อปกพิเศษโอ้โทษทีครับอันไหนๆก็ให้ดูปกธรรมดาไปแล้วกัน นะครับผมอันนี้อ่ะ ปกพิเศษจะแบบนี้นะกับปกธรรมดาจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผม นะให้ดูไปเลย ทีนี้พอเราถอดปกพิเศษออกใช่ไหม มันก็จะ คิดว่าใส่ได้พอดีนะ ลองดู นะครับผม แป๊บนึงนะ คือจะติดนิดนึงอ่ะพูดง่ายๆคือ คับไปนะครับผมแนะนำว่าไม่ควรยัดนะพูดกันตรงๆนะโดยตัวนะผมว่าไม่ควรจะยัดมันนะครับผม เรียกได้ว่า ถ้าใส่ไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับผมสู้เอาพวก เล่มพิเศษบางเล่มไปเก็บไว้ข้างนอกดีกว่า นะครับผม ก็ราวๆนี้นะครับผมสำหรับ box set นะครับผมก็คือว่า มันจะมีความหลวมอยู่นิดหน่อยนะเท่าที่ดูนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ